ค่ะ cutechanel ค่ะ เช้านี้นะคะ ฝนตกนะคะ ที่บ้านหนองเหนี่ยวสปป.
ใส่ไฟด้วยเป็นไทเลอร์
ลาว อ๋อ ค่ะก็เลยแวะกินกาแฟ บ้านหนองเหนี่ยว ร้านกาแฟโบราณค่ะ นี่ภาษาไทย นะคะ มีปาท่องโก๋ด้วย นี่ มีภาษาอังกฤษบอกด้วยนะคะ บ้านหนองเหนี่ยวที่จะเดินจะมุ่งหน้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์นะคะ เส้นทางก็อาจจะ ขรุขระนิดนึงแต่ว่า ขับได้ค่ะนะคะ เส้นทางก็ประมาณนี้ค่ะ อาจจะมีบางจุดที่ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ แต่ว่าด้าน ขวามือก็คือเป็นร้านกาแฟหนองเหนี่ยว นี่ค่ะ มีตอนเช้าก็มี คนมานั่งดื่มกาแฟน้ำโข นี่ค่ะ กาแฟร้อนนะดูพี่สบายดี
เจ้าสบายดีปะเดี๋ยวเด้อเปลี่ยนเสื้อกัน
<laughs>
เปลี่ยนเสื้อนมมันก็เจ้าเขาเจ้าให้เขาเจ้าไปบ้านเขาขายนมเขาขายกาแฟ
อ๋อเดี๋ยวไม่สวย ขายกาแฟร้อน มีข้าวจี่ด้วย
จ้า มีทุกอย่างปาตังโกด้วยแต่ปาตังโกหมดแล้ว
ปาท่องโก๋หมดแล้ว อ๋อ อยากกินปาท่องโก๋
อ๋อไม่เป็นไร
เอาอันนี้กาแฟร้อน
ข้าวจี่ก็ได้
ข้าวจี่ด้วย
ป่า
จีด้วยนะ
ผมแน่นอนครับกินเพื่อนอนออนไลน์ครับ
นี่ค่ะดูวิธีการทำข้าวจี่
ที่บ้านหนองเงี้ยวซอย2
แม่ละบ้านหนองเหนี่ยวซอย2
บ้านหนองเหนี่ยวซอย2 นะคะ
มาเบิ่งเพื่อให้ทำกาแฟ ให้ได้เห็นครับแล้วก็มาดูเพื่อทำข้าวจี่
อันนี้คือ ข้าวจี่บาเต๊ะ
ข้าวจีลาวข้าวจีข้าวจี
ข้าวจี่ลาว
ข้าวจีลาวข้าวจีบ้านเฮาเองบ้านหนองเหนี่ยวเองโรงงานที่บ้านหนองเหนี่ยวเฮา
ค่ะ
นั่นแหละ
เขาบอกร้านนี้อร่อย
นั่นแหละ
ที่สุด
เอาละครับสบายเลยครับเอ้ย
ตามสบายเลยค่ะ
จะขอเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะ
เจ้าเจ้า
เอาไม่ใส่ไส้เหรอ ก็เดี๋ยวอันนู้นค่ะ ขนมปังกินกับกาแฟเป็น
กาแฟเลยนะ กาแฟสองนะ
กาแฟสอง นี่ค่ะเขาก็ ที่เขามีหม้อต้มตรงนี้ด้วยนะคะ หม้อต้มกาแฟโบราณ ใส่น้ำร้อน
เริ่ม
ที่ล้างแก้วก่อนนะเอ้ย
เออลังแก้วห้อนก่อนแล้วก็จังออก
อ๋อนี่ไงเขามีวิธีการฆ่าเชื้อด้วย
ค่ะเสื้อค่ะ
อ่า
นมสักนิดนึง
เฮ้ยว่าภาษาลาวเขาได้รู้หน่อย
ฮะ
เราใส่อะไรบ้าง
ใส่นมหน่อยนึงแล้วก็ Coffee-mate ลงเติมไป หนึ่งบวงกาแฟ แล้วก็ กาแฟลงเลย
อ๋อ
กาแฟลงเลย กาแฟลาวกาแฟโบราณ
อันนี้เม็ดกาแฟมาจากไหน
แม่ละ
มาจากปากซองป่ะ
แม่ละกาแฟปากซอง
มาจากปากซองนะ
อร่อยเลย
อร่อยเลย
แซ่บเลยแซ่บเลย
กินกับข้าวจี่
กินกับข้าวจี่ก็ได้ปาท่องโก๋แต่ว่าปาท่องโก๋เบิดไหมนะ เติมอีกก็หน่อย
โหเบิดเลย
อ่ะ เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยโอ
เสร็จเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย้แล้วก็สิเสิร์ฟไปให้นี่
นี่ค่ะ
อ๋อใส่อ๋อนี่
นี่ค่ะ
ต้องใส่นี่ไปเสิร์ฟด้วยนะ
นี่ก็คือกาแฟโบราณจริงๆ
แม่ละ
แม่น
เติมแก้วน้ำ
พี่แบ๊ะเอาอะไรพี่แบ๊ะ
เติมน้ำชาเลย
ค่ะ ชาเลยนี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
ได้แล้วกาแฟโบราณ
เดินนางเดินนาง
เสิร์ฟ
ขอบคุณครับ
เดินนางเด้อ
พี่แบ๊ะทิ้งเอาอะไรนะ
2,000 7,000
นี่8 บาท
อันนี้ค่ะข้าวจี่8
เนี่ย
บาทนะคะกินกับกาแฟโบราณนี่ค่ะ ได้มาแล้วกาแฟโบราณ กาแฟโบราณกับข้าวจี่
พี่แบ๊ะ
นะคะ ร้อนๆกาแฟลาว
เย็นชาเย็นอะไรก็ได้
ใครได้มีโอกาสมาก็
เอาโต๊ะไหม นั่งเป็นเพื่อนกันดิ
แวะมานะคะมากินกาแฟ
เดี๋ยวมาทานเพื่อน
มาชิมดูว่า รสชาติกาแฟเป็นยังไง ชงก่อน นี่ นมอยู่ข้างล่าง นี่ค่ะต้องชงนี้นะคะ ตีนมให้เท่ากัน เดี๋ยวนะตรงนี้ดีกว่า
ชงกาแฟแล้ว แล้วก็จะชิมนะให้เพื่อนๆได้เห็นกับแม่
กินกาแฟร้อนๆในบรรยากาศท่ามกลางฝนตก
นี่
รสชาติเข้มข้นดีค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองเอาข้าวจี่ใส่ในน้ำกาแฟดูนะว่าเป็นยังไงจะเหมือนปาท่องโก๋ใส่ไหมลองนี้
กินกับข้าวจี่นะคะ
นี่ลองนี้
เปลี่ยนจากปาท่องโก๋เป็นข้าวจี่
นี่ลองนี้นี่เออนี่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  นี่นี่
นม พี่แบงค์ไม่กินกาแฟเหรอ
พี่แบ๊ะข้าวจี่ด้วยกันไหม
นี่ค่ะ
ทานเลยตอนแรกนึกเป็นข้าวจี่ปาเต้นะ
ถ้าเกิดจะกิน cutechanel ชอบกินแบบเนี้ยเอาถ้าเป็นปาท่องโก๋จะใส่กับกาแฟไปเลยมัน
เออน่าสนใจ เออดีไหม
จะทำให้กาแฟกับ เข้าไปถึงเนื้อ ขนมปังเลยนะคะจะนุ่มๆ
เขาก็บอก
อร่อยดีค่ะ รสชาติของกาแฟกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มี กลิ่นนมด้วยค่ะกลิ่นนม หอมๆกาแฟหอม เตะจมูกอยู่ตลอดเลย
เอาจุดตั้งกล้องให้ไหม
อาหารเช้าวันนี้ค่ะ
ทางนี้ได้ปะเนี่ย ไม่ทางนี้ได้ แล้ว
กาแฟร้อนๆกับอะไรข้าวจี่ แต่ข้าวจี่คงกินไม่หมดหรอกมันใหญ่มาก
ใหญ่แข็งปักเลย
แต่ข้างนอกแข็งแต่ข้างในนุ่มมันเนื้อขนมปัง
กินสดๆเลย
ไม่แพงหรอก ข้างในอะนุ่มมากเลยเนื้อขนมปัง จิ้มกับ กาแฟ
น่ากิน แล้วใส่ละมั้ง
นี่ค่ะเคล็ดลับการกินกาแฟใส่อย่างเงี้ยขนมปังนี้นะทำให้กาแฟ เข้าไปถึงเนื้อขนมปัง ก็เป็นข้อมูลด้วยนะคะสำหรับการท่องเที่ยวแล้วก็กินให้มีความสุข ฝาก cutechanel ด้วยนะคะฝากติดตามด้วย แล้วก็ฝากบ้านหนองเหนี่ยวนะคะมีของกินเยอะแยะมากมายอร่อย นะคะ